รู้ไหมว่าแฮกเกอร์แฮกเราไปทำไม แล้วรู้ไหมคะว่าเราอาจเป็นต้นเหตุให้ตัวเองถูกแฮกแบบต่อเนื่องรัวๆเลยก็ได้นะคะ ทุกวันนี้โอกาสตกเป็นเหยื่อบนโลกออนไลน์มีเยอะมากขึ้น มุ่งเป้าโจมตีให้เกิดความเสียหายทั้งด้านภาพลักษณ์ชื่อเสียงเงินทอง การหลอกลวงต่างๆ เป้าหมายหลักก็คือผู้ใช้งานอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ สมมุติว่าเราโดนแฮ็กอีเมล รู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้าง ข้อหนึ่งเลยนะ ถ้าเมลนั้นเป็นเมลหลัก และถูกใช้เป็น factor ที่สองในการล็อกอิน อาจทำให้ account อื่นรั่วไปด้วย สอง ถูกค้นข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประชาชน และข้อมูลใดๆที่ถูกบันทึกไว้ในอีเมลนั้น สาม เอกสารสำคัญที่เราเคยส่งหาใครก็ตาม จะถูกขโมยไปทำเอกสารปลอม ซึ่งมันจะมีผลทางกฎหมายด้วยนะ สี่ เราอาจโดนสวมรอย เอาบัญชีอีเมลนั้นไปทำธุรกรรมทางการเงิน และถูกขโมยเงินได้ ห้า ข้อมูลที่เป็นความลับของบริษัทอาจถูกขโมยไปเปิดเผยสู่สาธารณะ ร้ายไปกว่านั้นนะ อาจถูกเปิดเผยสู่คู่แข่งทางธุรกิจ หก คนร้ายอาจส่งมัลแวร์ไปให้เพื่อนๆที่อยู่ในรายชื่ออีเมลก็ได้ เห็นหรือยังว่ามันอันตรายแค่ไหน จำไว้เลยนะว่าข้อมูลส่วนตัวของเรานะ มันไม่ใช่แค่ชุดข้อมูลอีกต่อไป มันเป็นของมีค่านำพามาซึ่งความเสียหายให้กับเราได้ ยกตัวอย่างเช่น
Okay.
ไอ จี ที่มียอดผู้ติดตามเยอะๆ อาจโดนแฮ็กบัญชี แล้วก็มาเรียกค่าไถ่จากเจ้าของบัญชีก็ได้นะ และถ้าเกิดว่าเราใช้ password เดียวกันในทุกบัญชีทุกแอปพลิเคชัน Facebook ไลน์ Twitter มันก็เหมือนเราส่ง master key ให้กับแฮกเกอร์ กุญแจเพียงดอกเดียว ไขได้ทุก account ของเราเลย เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังและเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเองตามนี้ หนึ่ง ท่องเอาไว้เลย อย่าตั้ง password แล้วใช้ชุดเดียวทุกแอปพลิเคชัน สอง อย่าเผลอคลิกลิงก์ที่น่าสงสัย คือถ้าแค่คิดว่าสงสัยก็ไม่ต้องไปกดแล้ว ลบทิ้งไปเลยจ้า สาม อย่าใช้ Facebook เชื่อมต่อกับเว็บไซต์อื่นๆ ช้อปปิ้ง เล่นเกม รวมถึงโซเชียลมีเดีย สี่ อย่าลืมล็อกหน้าจอทุกครั้งที่ลุกออกจากคอมพิวเตอร์ เพราะคนร้ายมีได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคุณป้าข้างบ้าน ล็อกหน้าจอง่ายๆ แค่กด Windows L ห้า อย่ากดบันทึก password ในเว็บต่างๆ เพราะถ้าเผลอไปใช้งานเครื่องคนอื่น เขาสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้ง่ายนิดเดียว เรามาสร้างพฤติกรรมบนโลกออนไลน์ให้ปลอดภัยกันเถอะ พีทขอ